สวัสดีครับผมวันนี้มาทำเป็นอาหารว่างครับ เมนู ข้าวเกรียบฟักทองห่อยำวุ้นเส้นหมูยอครับ มีข้าวเกรียบทอดเรียบร้อยแล้วครับ มีวุ้นเส้น เอาไปลวกให้อ่อนนะครับ หมูยอก็เอาไปลวกให้สุกแล้วครับ แล้วก็มีเครื่องยำครับ แต่บ้านนี้ไม่ชอบเผ็ดมากก็เลยพริกนิดนึงครับผม นำฟักทองที่ หั่นไปตากแห้งแล้วนำมาทอดเป็นข้าวเกรียบฟักทองครับผม เรามาทำน้ำยำกันเลยครับ ใส่พริกลงไปครับ ใส่ผงนัวครับ น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับ น้ำปลาร้าปรุงสุกครับ บีบมะนาวครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ชิมรสชาติตามใจชอบครับ รสชาติได้ที่แล้วใส่ หมูยอลงไปครับ ใส่วุ้นเส้นลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอมครับ นำไปห่อใส่ข้าวเกรียบครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ข้าวเกรียบฟักทอง ห่อยำวุ้นเส้นหมูยอครับแซ่บๆครับผม